ง กราบสอง กราบสาม สวดมนต์พร้อมกันค่ะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ กราบ เอาหัวลงไปด้วยค่ะ นาดา สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบ ตั้น ทำดีๆ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบ กราบหนึ่ง นาดาไม่กราบคนเดียวเลย กราบสอง กราบสาม
หนึ่ง สอง สาม
ลืมตาสาธุค่ะ นอนได้แล้ว หลับตานอนเสีย อ่อนเพลียทั้งวัน นอนหลับแล้วฝันเห็นเทวดา มาร่ายมารำงามเขาโสภา พอตื่นขึ้นมาเทวดาไม่มี รีบนอนหลับเลยค่ะ เดี๋ยววันคริสต์มาสจะได้ไปดูลุงซานตาคลอส โฮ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  ใครไม่นอนจะอดไปนะ ลุงซานตาคลอสชอบคนเป็นเด็กดี ใครเป็นเด็กดีจะพาไปดูลุงซานตาคลอส หลับตาปู๋เลย